สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทย <coughs> สุขูสุคนทุกหมองทุกบอนพี่น้องบรรยากาศวันนี้ก็ประมาณ บ่ายโมง อีกสองนาทีพี่น้องวันนี้ก็มืดผ้ามืดฝนคือเก่านาตาลีก็เข้าป่าหาเห็ด วันพุธวันที่สองพี่น้องวันนี้ ก็เจ้าว่าเห็ดดินออกพี่น้องนางก็สิไปลองเบิ่งกับบ่ยาบ่ยอมพี่น้องวันนอกบ้านนาเฮาก็มีแต่เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้องเนาะกินเห็ดกินหน่อไม้บ้านนอกบ้านนาพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังดอก นางว่าจะเอาทุกอย่างแล้วไปมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เอาทุกอย่างหน่อไม้เห็ดเอาเบิดพี่น้องไปก็เลยจ้า ฮอดป่าหน่อไม้พอดีที่พี่น้อง นางสิเอาลวดบ่ได้หน่อไม้เอาไปต้มพี่น้องมื้อน่ะมาต้ม คือว่าหอมห่วยๆเฮาหยำหั้นนะ แต่ก่อนละนางมีแต่แกงแกงแกงว่าซั่นซะบัดนี้นางสิต้ม ซองมันก็หน่อไม้โจด ยอดนางสีดำๆเหลื่อมๆจักหน่อยพี่น้องหน่อไม้โจด คือว่ามืดพ้นทั้งหน้าทั้งหลังอย่าพาตกเด้อ ส่องไปส่องมาพี่น้อง ไม่จูดเพิ่นดำ ทั้งตาส่องทั้งตีนในย่าง ว่ากับปลูปลูโอ้ยน้าบัดเกาะหัวดึงบัดผมไว้อยู่ บ่มีพี่น้องผ่าน ผักหวานป่าพี่น้อง แม่นบ่ว่าจังซั่นคือว่าแว่วๆผักหวานป่า ก่อนออกมาพาไปกินกาแฟแก้วหนึ่งพี่น้องง่วงหน้าง่วงหลังมาคืออยากกินกาแฟ พาไปกินก็รู้สึกว่าแน่นท้องรวยๆพี่น้องโอ้ยกระเพาะขึ้นพิษกระเพาะนางก็ได้ นี่นอจังซี่ต้มแซ่บพี่น้องนี่นอน้อยๆนี่ นี่น้อยยาวๆนี่แหละนี่ต้มแซ่บ ผู้ที่ยำหอมรวย โอ้ยยังอยู่นอนี่ นี่นะ ผู้ที่แซ่บนี่ต้มอันนี้ละหอมๆวันนี้ถือคุบมาน้ำย่านฝนตกพี่น้อง คุบเพียนกับสองปีแล้วยังบ่ได้ขาดอยู่ได้ จังซี่ละชีวิต YouTube พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เซา เบิดอันหนึ่งแล้วก็อันหนึ่งเบิดอันหนึ่งก็อันหนึ่ง ก็คือหาเงินพี่น้องอันนี้ละเฮาหาเงินเฮาได้พี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้เซาก็เปรียบเหมือนขายของพี่น้อง แต่เฮาก็ขายบ่ดี <laughs> ขายบ่ดีปานใด บ่คือหมู่พี่น้อง นั่นแล้วพี่น้องพ่อเลยเด้หน่อไม้นะอูดรูดบักยาวๆพี่น้อง พุ่นน่ะ สะบัดออกทางข้างละง่างนี่ผู้นอนี่นะ นั่นละนางว่าจะเอาหยัง ได้หยังเอาอันนั้น ต้มแซ่บได้พี่น้องหน่อไม้โอ้ยคงมาตะเว้า เอาแหนงมันก่อน ติดใจเมื่อนั้นนะต้มทำนี่แหละผู้ที่แซ่บ อ้าวไม่กะไม่กระทางตา นี่นะ เฮาสิเมื่อกอยแจ่วกะปิใส่มักนาวพี่น้อง พูนนอนะตะลีเว้านะผู้ ดู มันออกนอกหมู่พี่น้องนะ เสียงฮักคัก โอ้ยังอยู่ผู้แหนงมัน อ้าวแนมไปแนมไปนี่มาปลายกลัวเก่าพี่น้อง สิพ่อต้มอยู่ไหน นี่นะ พอดีต้ม อดหลอดอดหลอดนี่นางมักจังซี่เลยพี่น้อง อันใหญ่แล้วมันบ่แซ่บได้หน่อไม้นะ จักละเพราะว่า เพราะว่า คนเฮาผันมักใหญ่คันบ่ใหญ่แล้วบ่แซ่บพอเนาะพี่น้อง อันนี้ดิ นี่ เต็มกำอันเนี้ยมีแต่แหนง นางโยนออกมาก่อนพี่น้อง นอนี่ก็มีพ้อง อ้าวไม่ประทังหัวมันนี่ นี่นะพี่น้อง โอ้ยยังประทังหัวทั้ง เฮาผัดย่างเขาไม่ผัดยู่คืน พอดีต้มพี่น้อง ทำนี่นะ กล้องก็อยากตีงนะพี่น้อง พอเฮายับ จับเอง พี่ โอ้ย โอ้ มื้อนี้ก็กินข้าวอิ่มแน่พี่น้องกินกับอัน น้ำพริกหมูสับ แซ่บพี่น้องลาวใส่ลาวใส่ เห็ดไข่พี่น้องนะบักใหญ่ๆนั่นนะขาวๆนะลาวใส่ลาวใส่เพราะว่าอิ่มอิ่มเรียกมาย่างให้ท้องโยท้องโยกท้องบกลกบก เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ด เห็ดดินพี่น้อง โอ้มันนั่งมันเน่ามันสิออกนะมันเป็นนี่อาทมไอ้นี่ออกนี่ได้ มาเกงเห็ดหน่อไม้พี่น้อง เอาใส่ว่าสิบ่เกง เอาบ่เอาเฮาก็ไปใส่ตู้ไว้พี่น้องเห็ดเขาว่าเฮาบ่ บ่เกงก็ได้ โปรโตคอลยังอยู่เด้ นี่นะเห็ดอันนี้ก็มี บ้านเฮาขึ้นอยากก็จังแกง เห็ดผึ้ง อันบ้านเฮาเอิ้นเห็ดขมิ้น โอ้ยกระตากับกุบผมมาของกันแล้วบัดนี้ เห็นอะเห็ดพี่น้องบ่ได้อึดได้ ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้เอาลงไปบัดนี้ไอ้ยังต้นยังบักม่วงบ่ต้นหยังนะ กุบนั่งขี้ปะไว้นี่แหละพี่น้อง จะได้กระจังได้ดอก สิบ่ปีลงน้ำบ่ มันยาก นี่ได้เห็ด อืม แนวอยู่แนวกินบ่อึดพี่น้อง ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้โอ้ยจะบ่กุ้ม กุ้มค่า แต่ว่านี่พี่น้องหักบ่เอา เธอก็ยังดีอยู่ได้ เพราะมันบ่มีหมู่ว่านี่ว่านี่ก็ยังคือเก่าอยู่ อันนี้สิเป็นเห็ดนางได้แหนงหน่อไม้พี่น้อง แหนงหน่อไม้น้อยพอดีต้ม เอาสองแหนงบ่ กับนี่นะพอดีอร่อย ตะกี้แต่ก่อนพี่น้อง เฮาเข้าป่าเข้าดงในกินพี่น้องน้ำแบบนี้นะพากันตักกินได้แบบนี้นะ มาเลี้ยงงัว อ้าวฝนผัดตกไปนี่ ปลากุบฝนผัดตกอยู่ไสละบัดนี้ โอ้มีแต่คนหานี่นะพี่น้องเขาเก็บไปแล้ว เอาไปสักกุบญาติฝนตกมันก็บ่นักดอกถือไป พี่น้องดอกอันนี้คืองามๆเนาะ ดอกไม้ป่า งานนี้ดอกนี่ก็งามพี่น้อง เข้าป่าลึก มีแต่เสียงอันนี้ห้องน้องเตรกเตรกเตรก นี่นะผู้ดีเก่งเห็ดนะ ยังดีอยู่เด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวเข้าป่าพี่เบิดมืดพี่น้องมานี่ มืดผลบ่ ปาดเพิ่นบ่เห็นเห็ดพี่น้อง เพื่อเวอร์บักใหญ่ คักกระโดเห็ดโขก เห็ดดินนั่น เห็ดปวกบ่พี่น้องนี่นะ เห็ดปวกพานบ่ เห็ดปวกได้พี่น้อง ไม่ใช่ บ่แม่นอ๋อเห็ดไข่น้อยยังบ่ใหญ่ ที่ได้หน่อไม้พอดีต้ม สิพาพี่น้องย่างไปทางโศกพู้นแหละเห็ดดินนะพี่น้องเห็ดนามอง แถวนี้มีป่าหินแห่ นี่เด้เข้ามากับพ่อเด้พี่น้อง เห็ดก้ามปู แต่ว่ากุ๊กนาตาลีสิขาดหม่นป่าพี่น้อง เออมาป่าตัวนี้นะคือพ่อที่เว้าสู่ฟังพี่น้อง ป่าตัวนี้แหละนะคือนาตาลีเคยมาตั้งแต่ยังบ่ได้ตั้งช่อง YouTube โน่นๆแถวนี้ล่ะ อันนาตาลีระโบกแป้งมา โบกแป้งมาหาเห็ดนี่แหละพอยุงกินนะพี่น้องเนาะโบกหลายหลาย โบกจนเต็มหน้าพู้นแหละ อ่ายังบ่ได้เราไปเข้าความฝัน เข้าความฝันว่า ว่าผีน่ะนั่งในเงาไม้ผีผู้หญิงน่ะนั่งในเงาไม้ เสื้อผ้าก็ขาดขาดผมก็บ่ผมก็ยุ่งๆหยองๆพี่น้อง ผมก็หยองๆยุ่งๆหั้นแหละ เพิ่นนั่งในเงาไม้เพิ่นแล้วมาหัวคนนาตาลีหัวน้ำตาแตกน้ำตาแตกเพิ่นหัวนะ เพิ่นว่าจักผู้หญิงจักผู้ชายเพิ่นว่าจังซั่นเข้าความฝันนะเพิ่นเลยหัว นาตาลีก็บ่ได้ฮู้เมื่อก็ว่าอยู่โคกตัวนี้แหละ อยู่โน่นนี่แหละ เพิ่นว่าหัวนะ หักนาตาลีบ่ได้ย้านใด เฮาก็มาสิมามาซื่อเนาะบ่ได้เฮ็ดหยัง โอ้ๆๆ เห็นได้เฮ็ดพี่น้องพู้แพ่แว่อยู่ นะสองดอกนะสองดอกสามดอกพี่น้อง พู้ ดอกหนึ่งอยู่พู้ เฮ็ดหยังคือใหญ่แท้น่ะ นักกะย้านตีนยันมีทั้งรุมยันมีงอด เฮ็ดอันนี้แซ่บเด้พี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ญาติมีไม่งอดเฮาคอยจก เฮ็ดอันนี้อร่อย อืม อ้ายขาหักไม้ เห็ดข่า ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้ แต่แม่นว่ามาน จักสิแตกจักสิยังเพื่อฮอดเฮือน หน่อไม้สิทั่งมันนะพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดหยังคือใหญ่แท้พี่น้องนะ เห็ดผีเบื่อก็เบิ่งมาคือใหญ่แท้ พาดโธ่ เห็ดหยังคือใหญ่แท้ โอ้ย เห็ดละโงกตีนตันบ่เห็ดหยัง อืมหมุนป่ากุกทางจะมาขาดเบิดพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดพอดี อ้าวเห็ดหยังอันนี้นะ ฮึ เราบ่เคยโอ้ บ่เคยกิน ใครแต่บ่มียุงปานใดพี่น้องมื้อนี้ เลาะแคมโศก อันนะตอนนี้ว่าสิมาโศกนะผู้ใดโศกเนาะโศกอยู่ลุ่มผู้ใดหางนางบ่ลงมันหกโพด โศกเพิ่นเฮาเว้าผีหลอกหั้นแหล้ว อันนี้เห็ดพี่น้องสองจุ เอาจุเอานี่ก่อน เฮา โอ้ย อ๋อเห็ดถ่านเลือดพี่น้องนี่นะ เป็นเลือดได้ เสียงหยังฮ้อง โอ้ยพี่น้องบ่ได้ลืมคิด วันศีลใหญ่มื้อนี้พี่น้องวันพระใหญ่ นางคือมาเข้าป่าผู้เดียวเนาะมื้อนี้ เห็ดนะเราต้องคอยหานะพี่น้องจั่งได้ ย่างเรื่อยๆบ่ได้เด้อ คอยซอก โอ้ยยุงมาขบตา ข้ามไปเบิ่งโน่นนะพี่น้องยังมีเห็ด เห็ดดินเห็ดน้ำมองออก คือบ่เห็นเนาะ โอ้ยพี่น้องมาเมากาแฟบ่ได้งวกหน้างวกหลังอยู่ มาไกลได้พี่น้อง มาหลายมาไกลแล้ว กุบกันจนขาดพี่น้องเอ้ยถือบุป่าถือย่าง บุป่า ตาลายเห็นตอไม้ก็ว่า ขึ้นไปทั่วทีปทั่วแดน ว่าคนหั้นนะพี่น้องตกใจมันหยังดอก โอ้ หน่อไม้ก้อนนี่บ่ออกบ่ สงสารกุบ ไม้เกาะเบิดพู้ มาพ้อห้างนกพี่น้อง กำลังทำ นี่นะมีหูเขาพี่น้องกำลังเฮ็ด อ๋อ อิหยังไข่บ่นี่นะ หึ อ๋อใบไม้ ป๊าดทางในนะอุ่นไปสิอุ่นพี่น้องพู้น ยังบ่แล้วบ่แล้วคัก โอ้ยจะมาเมากาแฟพี่น้องเอ้ยย่างล้วนหน้าล้วนหลัง อยากกินส้มมะขามน้อยเด้คือสิช่วงวะ อยากนอนเด้บัดนี้นะ นางทื่นเบิดจอกบักใหญ่ หน่อไม้มีบ่ก่อนนี่ ลายตาเด้ หัวเข่าสั่นบับๆ โอ้มาโน่นนี่บ่มานปานใดพี่น้องเฮ็ด บ่ทอโน่นนั่น หน่อไม้นี่ก็ออกบ่ทัน เอาตลอด โอ้ดอกดินพี่น้อง นาตาลีฮักเอาเลยจากจากดับหรือบ่อยากมีปานใด ล่างตีนก็พี่น้อง โอ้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 อยากล้มได้ มาย่างไกลปานนี้ท้องยังบ่โยบยังบ่ลงพี่น้องกินข้าวกับมัน อันน้ำพริก ปลาทูอัน <laughs> ปลาทูบดเพราะว่าน้ำพริกกับหมูสับน่ะมันแซ่บยังบ่บกว่าลาวใส่ลาวใส่พี่น้อง ว่าเมื่อจังสิมันลงยังบ่ลงอยู่โอ๊ย ท้องยังบ่โยบหั้นนะ ตะกี้นาตาลีเคยขึ้นน้องต้นไม้ต้นนี้นะ ขึ้นไปเอาลูกนก เกือบจะหมดตกพี่น้องเอาลูกนกเข้า ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปฮอดแล้วพาไปนั่งตะหมอบพี่น้องมาห่วยมันอยากงูมันอยากงวยเนาะเพิ่นพาไปนั่งตะหมอบอยู่เทิง นั่งพับเพียบหั้นนะ นั่งอยากตกมาท่านทุดๆ กุ๊กนี่ก็บ่มุมแรงเนาะขาดบ่ได้ไม้เกาะเนาะเอ้ยบุป่าบุลังพู้มุนเบิด คือแมงขับบิน คือว่าบินไว้เทลายตาเด้ว่าสิเอาบ่ทันซ้ำ อื้อหือจะเป็นแว่นอยู่แท้ เห็ดยังจะบักงามแท้พี่น้องนะ โอ้ยหมดก็ครบพอหมดพี่น้อง แม่นบ่ กุบนางน่ะขาดเบิด อื้อคักขนาดนี้ ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ดพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องขอบคุณคุณอะไรพี่น้องที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลี ตลอดมาพี่น้องพาเข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้พี่น้องก็ได้พ่อแกงนะพี่น้องเห็ดก็ได้พ่อแกงหน่อไม้ก็ได้พ่อต้มพี่น้องซ้ำสิกินคนเดียวพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณหลายพี่น้องถ้าถืออกถึงใจค่ะ กดติดตามไม่เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปแล้วสบายดีสวัสดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ หากินอันสุ่มมะขามหน่อยก็เบ้ากาแฟ หมากไม่ปลาพี่น้องกินเป็นเด้อฮะเล็บจะบดำแท้ หวานขนาด นั่งพักผ่อนกับพี่น้องยังบ่ฮอดบ้านฮอดเฮือนดอก เมากาแฟแห้งเมื่อย นั่งอยู่นี่แหละ หัวเข่าสั่นหยอกๆพี่น้องเมื่อย เบิดแก้วบักใหญ่เจ้ากาแฟกาแฟอัน เป็นซองนะดิ ซองเขียวๆอันปุกๆหั่นนะ นั่งไปดึกโลดก่อนเข้ามาป่า นั่งพักผ่อนก่อนพี่น้อง หัวเข่าอ่อนลอย เด็กพ่อเก่งอยู่นะอย่าว่าว่าอันอย่าว่านั่งบ่ได้ได้อยู่เลยพี่น้องแต่มันค่าหน่อไม้ เฮ็ดกับพ่อเก่งหน่อไม้กับพ่อต้ม